อะไร มานั่งรออะไร พี่เขายังไม่ทันจะเข้าเรียนเลยมานั่งรอแล้วดูสิเนี่ยทุกคน โอ้ยยายพุตาเนยพอเห็นดิฉันตั้งโต๊ะนะคะนางไม่พี่ลีพี่ไลเลยค่ะนางขึ้นมารอแบบนี้แหละ อ่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นางหน่อยนะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้อาจจะมาเสียงแบบอู้อี้อู้อี้หน่อยนะพอดีว่ามาดามเป็นหวัดนะคะแล้วก็ มันไออ่ะมีอาการไอแห้งๆเนาะเสียงอาจจะอู้อี้สักหน่อยนะคะสู้ชีวิตสักนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ใครที่กำลังอยากจะเปิดร้านกาแฟนะคะใครที่อยากหารายได้เสริมอยากหารายได้หลักนะคะหรือใครที่อยากมีรายได้ยามเกษียณลองเข้ามาดูสูตรช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลได้เลยนะคะมี2ช่องทางให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือจะเป็น YouTube ชื่อช่องชื่อเดียวกันนะคะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลเข้ามาดูศึกษาหาความรู้แล้วก็เข้ามาเอาสูตรจากช่องมาดามเปิ้ลไปทำมาหากินได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่ทักแชทมาดามนะคะวันนี้มาดามมีส่งสูตรหลายเล่มมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีหลายคนนะคะสนใจสูตรเป็นเล่มจากมาดามแบบนี้เยอะมากๆมาดามบอกได้เลยนะคะเพราะว่าการเปิดร้านกาแฟเนี่ยมันง่ายมันไม่เหมือนแบบขายพวกอะไรที่ต้องผัดต้องทอดต้องปรุงเนาะยังไม่รู้เลยว่าจะขายได้หรือเปล่าก็ต้องเอามาวางไว้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยคนที่อยากเปิดร้านกาแฟมีเยอะเขาก็คือไม่รู้จะคือเข้ามาจดสูตรแล้วบางทีก็ทำหายไปมั่งแหละบางทีก็หาคลิปนั้นไม่เจอหาคลิปนี้ไม่เจอก็เลยถามซื้อสูตรเป็นเล่มจากมาดามแบบนี้เยอะมากนะคะมาดามพร้อมส่งนะคะสำหรับสูตรแก้ว22ออนและสูตรถุงกระดาษนะคะตรงนี้คือสิ่งที่มาดามเรียนมาแล้วก็ประสบการณ์ทั้งหมด7ปีที่มาดามทำร้านกาแฟมานะคะคนที่เป็นคนใหม่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะมาดามเองก็เริ่มต้นจากการดูสูตรไปแล้วก็ชงขายไปค่ะแค่ดูสูตรแล้วก็ชงขายแค่นี้เราก็ได้ตังค์แล้วค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะดังนั้นแล้วใครที่เป็นคนใหม่ไม่ต้องกังวลเพื่อนๆคุณหลายคนที่เป็นคนใหม่เขาก็สั่งสูตรจากมาดามไปตอนนี้เรียกได้ว่ายอดเข้าปังๆเงินเข้ารัวๆกันเป็นที่เรียบร้อย อ่ะใครสนใจสั่งซื้อสูตรเป็นเล่มแบบนี้นะคะก็เข้ามาทักแชทมาดามได้ตามช่องทางที่มาดามวางไว้ให้ตรงนี้นะคะอ่ะฉันจะวางของฉันก็วางไม่ได้ดูหล่อนสิเนี่ยนั่งบังพี่เขานั่นน่ะ ฮะ นี่นั่งบังพี่เขานั่นน่ะหนูต้องขยับมาตรงนี้แล้วล่ะพุทธาน อ่ะขยับมาหน่อยมันบังกล้องพี่เขาลูกสำหรับคลิปในวันนี้นะคะมีเพื่อนๆจาก YouTube นะคะขอกันเข้ามาสำหรับสูตรชาเย็นปั่นแต่เป็นชาเย็นที่เป็นผงแบบนี้นะคะผงสำเร็จรูปนะคะก็ได้เลยเดี๋ยวมาดามทำให้ดูสำหรับแก้ว22ออนนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยมา ฉันก็ใจดีแบบนี้แหละขออะไรมาฉันก็จัดให้พวกเธอหมดแหละ เป็นได้ทุกอย่าง คบกับฉันมีแต่เรื่องดีๆ <laughs> เอามาเริ่มเลยนะคะเราเริ่มต้นกันที่ตักน้ำตาลนะคะอันนี้สูตรปั่นนะคะตักน้ำตาลไปที่2ช้อนโต๊ะค่ะ2ช้อนโต๊ะตักมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ2ช้อนโต๊ะอ่ะตักมา เรื่องความหวานปรับได้นะคะจะลดหวานจะเพิ่มหวานทำได้เลยนะคะส่วนตัวตัวผงชาเย็นนะคะมาดามใช้ของอี้เหวินนะคะแบบนี้นะคะผงชาเย็นมาดามจะใส่ลงไปที่4ช้อนชาค่ะพูนๆเลยนะคะ4ช้อนชาพูนๆค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเอาน้ำร้อนมาที่100 ml ค่ะ โอเค คราวนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเอา ปกติแล้วเนี่ยช่องมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะหลายๆคนที่เข้ามาติดตามจะรู้ดีว่าช่องมาดามเปิ้ลไม่ใส่ครีมเทียมแต่ว่าถ้าเป็นสูตรปั่นมาดามใส่นะคะมาดามจะใส่ครีมเทียมลงไปที่1ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนโต๊ะพูนๆใส่ลงมาเลยนะคะ โอเค คนให้เข้ากันก่อนค่ะคนให้ละลายก่อนนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนมข้นกันละ นมข้นนะคะมาดามจะใส่นมข้นลงไปที่40 ml ค่ะ40 ml นะคะใส่ลงมาเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ตัวนมข้นจืดลงไปอีก40 ml ค่ะ คราวนี้เราก็เตรียมพร้อมปั่นกันแล้วจ้ะ เพื่อนๆก็เอาแก้ว22 ออนซ์นะคะตักน้ำแข็งมาค่ะ1แก้วแบบนี้นะคะใส่ลงไป แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงแบบนี้ใส่ลงไป เราก็เตรียมพร้อมปั่นเลยจ้ะ ปั่นเลยจ้ะ โอเคมาคราวนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ จัดไปสำหรับแก้ว22 ออนซ์ โอเค มา ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับสูตรชาเย็นปั่นจากผงชาสำเร็จรูปแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ อ่ะมาดูซิคราวนี้มาดามก็จะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะสำหรับสูตรชาเย็นปั่นที่เขาใช้ผงชาสำเร็จรูปนะคะ มันมีความหวานมีความกลมกล่อมในตัวของมันนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้มาดามมาให้ทุกคนแบบฟรีๆไม่ขออะไรมากนะคะขอแค่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาดามนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าคอยติดตามดูว่ามาดามจะพาเพื่อนๆทำอะไร EP นี้มาดามลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ